อ่าวันนี้ปิดเทอมวันแรกของเด็กนะคะทำกิจกรรมอะไรดีอยู่ก็พาเด็กมาทำขนมปัง ไส้กรอกเลยของชอบของเขมนะคะ เป็นไงคะ ดูเนื้อดูเนื้อนะ ดูเนื้อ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  ดูเนื้อเป็นไงอ่าก่อนที่จะพาเด็กไปทำอย่าลืมเลยคะน้องเขม
กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe
กดติดตามเนาะสาม TaoPaTiew เนาะมาเข้าครัวกับป้ามอลี่วันนี้ป้ามอลี่จะสอนเด็กอายุ แปดเก้า ขวบทำขนมปังไส้กรอกนะจ๊ะไปเลยจ้า ไปติดตามกันเลยนะจ๊ะไปไป อ่าเราก็เอาน้ำเทลงไปในแป้งขนมปังแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปกวนในกระทะกันนะจ๊ะ ก็ตั้งไฟแล้วกวนเบาๆนะจ๊ะไฟเบาๆกวนให้มันเป็นเหมือนแป้งเปียก เกือบได้แล้วเห็นไหมแป๊บเดียวเอง เอาละมันก็จะข้นแล้วมันสังขยาเอาละแล้วเดี๋ยวก็จะ เก็บใส่จานแล้วก็แรปปิดเข้าตู้เย็นอย่างน้อยหกชั่วโมงแล้วเดี๋ยวเรามาทำขนมปังต่อไปนะ เรามาฉลองปิดเทอมแรกของเด็กโดยจะโดยสอนหลานชายทำสิ่งที่ชอบกินคืออะไรครับ หรือ
ขนมปังไส้กรอก
ก่อนอื่นเข็มเอาโยเกิร์ตเอาน้ำเทลงไปในถ้วยโยเกิร์ต สัดส่วนจะบอกทีหลังอ่ะเทลงไปอ่ะ เช้านี้เรามีลูกมือ จับดีๆ แล้วก็ทำการคนอ่าส่วนผสมแป้งเอาเทแป้งลงมาในหม้อผสมเทแป้งเทแป้ง เอานี้เข็มจะลองหัดใช่แล้วใช่แล้วครับ นี่ไม่มีสคริปต์ครับบทเลยเลยครับเทลงไปค่อยๆให้มันฟุ้ง อืมเทไปเลย จากนั้นเข็มก็เอา เอาน้ำตาลใส่มุมหนึ่งมุมใดมุมหนึ่ง เอาน้ำตาลใส่มุมใดมุมหนึ่งมุมเดียวมุมเดียว มุมมุมแบบเออ เพราะมันผสมสามอย่างมันผสมรวมกันไม่ได้อ่ะแล้วก็เอา ไอ้ไม้พายมาเขี่ยเขี่ยแบบนี้ไปสอนให้ เขี่ยเพื่อให้มันให้มันคุมน้ำตาลนะเดี๋ยวมุมนี้อ่าอย่างนี้ต่อไปเกลือ อ่ะเทเอ้ยอย่าอย่าให้เพิ่งผสมมากเอาเป็นมุมมุมอ่ะเทอีกมุมหนึ่งคนละมุมเอามุมนี้ก็ได้ อ่าแล้วก็คนอย่างนี้คนอย่างนี้ ให้มันแป้งมันคุมอ่าต่อไปยีสต์ ยีสต์เอามุมนี้นะอย่าให้มันเจอกันนะอ่ะยีสต์ เทมุมนี้มุมนี้ไม่ให้เจอกันมุมนี้ เออมุมนี้มุมนี้อ่ะเร็วอ่ะมุม อ่ะแล้วก็แล้วก็อันนี้พายให้พายคนอย่างนี้ คนไม่ให้มันให้มันไม่ให้มันไปเจอเกลือเจอน้ำตาล จากนั้นแล้วก็ใส่แป้ง อ่ะเข็มใส่แป้งไป
ตรงไหนก็ได้
ตรงไหนก็ได้ใส่ไปเลยโกยไป แป้งเปียกแป้งหางโจงโอเคเนยเนยเราเก็บไว้ก่อน โอเค พอประกอบร่างเสร็จเข็มก็เปิดเครื่องไปที่ stir ให้มันคอคุณกัน เออพอมันเข้ากันเฉยๆอ่ะแล้วเราก็เตรียมใส่น้ำเข็มเหยาะน้ำน้ำกับโยเกิร์ตที่เข็มเตรียมค่อยๆเทลงไปตรงนี้โทเทลงไป ค่อยๆเท ค่อยๆเทค่อยๆเท อืม มันมีโยเกิร์ตเขี่ยเข็มต้องเขี่ยโยเกิร์ตที่มันติดเอาวางไว้แต่ว่าดีๆเอาเอาปากเอาปาก เนี่ยเข็มก็ต้องเขี่ยอย่างนี้ อืม อืมหมดแล้วยังดูสิหมดแล้วอ่ะ พอมันเริ่มเข้ากันแล้วเดี๋ยวเราจะค่อยเริ่ม speed พอมันแป้งเห็นไหมแป้งมันเริ่มเข้ากันเห็นไหมแป้งเริ่มเก็บหมดใช่ไหมแป้งเริ่มไปหมดเอาแล้วนะแล้วก็เพิ่มความเร็วขึ้น เข็มพอแป้งเห็นไหมแป้งไม่ติดขอบโถแล้วเห็นไหมโถเอี่ยมแล้วใช่ไหมเมื่อกี้อ้าวใส่เนย เออมันก็เออนั่นแหละแล้วก็ปล่อยมันตี ตีจนกระทั่งมันจะเป็นขึ้นฟิล์มเดี๋ยวว่าเดี๋ยวป้าจะสอนให้เข็มดูว่าไอ้เช็คฟิล์มขนมปังทำไงเช็คฟิล์ม เอามือเอามือจกแป้งแบบป้าแบบนี้อ่า อ่า ให้ทั่วๆไปเนี่ยมันติดมือ เข็มล้างมือแล้วใช่ไหมครับจับเยอะๆอย่างนี้ก็ได้เงี้ยจับเงี้ย แล้วก็ดึงขึ้นมาดึงเนี้ยดึงค่อยๆยืดเงี้ยเห็นไหมเนี่ยเป็นฟิล์มไหมอย่างเนี้ยเนี่ยเนี่ยเป็นฟิล์มอย่างเนี้ยเนี่ยเห็นไหมดึงค่อยๆดึงยืดมาเห็นไหม มันถึงเป็นฟิล์มได้แล้วเห็นปะเห็นปะเห็นบางๆอย่างนี้นะเอองั้นเราก็จะเอาขึ้นมาแล้วนะ เอาแป้งโรยถาโรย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 พื้นให้มันติดเอาเข็มแป้งโรย แป้งโรยแบบนี้ ครั้งแรกเข็มทำขนมปังเลยนะเนี่ย แล้วก็เอาเอามือถูๆพื้นถูๆนี่ไว้ เอาล่ะป้ามีลูกมือทำละอ่า อ่าใครที่ใช้เครื่องชีเสียงแบบนี้เวลาตีไปนานๆเนี่ยมันจะไม่มีล็อกเห็นไหมมันจะอุ้ยถ้าเราไม่แบบว่าประมาณห้าทีแล้วเอาเอาเอาคลายนี่ออกมานะเคยครั้งหนึ่งตียาวยี่สิบสามสิบนาที เอาแทบไม่ออกเลยนะคะเวลาตีไปสักห้าทีก็ปิดเครื่องแล้วก็มาคลายตรงนี้เพราะว่าเวลามันตีมันจะจะยิ่งล็อกไปเรื่อยๆแบบเนี้ยเนาะอ่ะ เขี่ยแป้งออกมาอ่ะเข็มเขี่ยแป้งมาเดี๋ยวไปตรงนี้อ่ะเข็มเขี่ยแป้งมาไม่ต้องกลัวมันเจ็บจ้วกไปเลยอย่างนี้ อืมอันนี้เรามาสอนหลานเข้าครัว ไม่ก็มือเข็มมีแป้งไหม มีก็จับมาเลยอ่า อ่าตอนนี้เข็มก็ต้องคลึงแป้ง ถ้ามือติดแบบนี้ไปล้างมือแต่ถ้าเป็นป้าป้าไม่ชอบป้าใช้น้ำมันเลยทาที่มืออ่าอย่างนี้เข็มก็ ยืดแป้งอย่างนี้แล้วก็ เราจะเขาเรียกว่ารวบตึง อ่ารวบตึงก็คือจับตรงนี้แล้วก็ดึงขึ้นมาปึ๊บ อืมก็ค่อยม้วนเนี่ยเอออย่างนี้แหละ เนี่ยค่อยใหม่แล้วก็อืด ตึกอย่างเงี้ยอืดตึกอ่ะป้าจะรอให้เข็มทำ อืม แล้วก็หงายขึ้นมาหงายหน้าขึ้นมา หงายหน้ามันขึ้นมาที่ตรงตูดมันมันก็จะมันก็จะมันก็จะ มันก็จะไหนมาอย่าอย่าบี้บีบบี้มันก็จะได้เป็นไงรวบตึงไหมเห็นไหม ตึงไหม อ่าตึงงี้เสร็จปุ๊บเข็มก็จับอย่างนี้ แล้วก็ไปเก็บไว้ที่โถโถที่เราตีเมื่อกี้หนึ่งเราจะพักแป้งหนึ่งชั่วโมงเออไว้ตรงนี้เลยปึ้ง ทิ้งไปเลยทิ้งไปเลยทิ้งไปเลยเออ ทิ้งไปเลยทิ้งตรงๆอ่ะเนี่ยอ่ะ เราก็ทำการคุมนี่ทำน้อยนะ ไม่ทำเยอะ อ่ะทำการคุมผ้า ให้มันขึ้นยีสต์ทำงาน ทิ้งไปเลยหนึ่งชั่วโมง แล้วค่อยมาเจอกันจนวันจะเป็นยังไงเดี๋ยวเข็มจะเห็นว่าแป้ง ยีสต์มันขึ้นหนึ่งชั่วโมงเป็นยังไงนะจ๊ะอ่าโอเคเดี๋ยวเจอกันหนึ่งชั่วโมงเข็มมาทาหน้าเหรอ อ่าโอเคเดี๋ยวเจอกันหนึ่งชั่วโมงผ่านไปแล้วหกสิบนาทีหนึ่งชั่วโมงเอาเข็มเปิดสิเปิดผ้าดู ตรึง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 นี่ เราจะเช็คดูว่าแป้งเราขึ้นได้ยังแล้วก็เอานิ้วจิ้มลงไปดูซิมันมันเป็นยังไงจิ้มลงไปเลยเออ จิ้มเลยลึกอย่างเงี้ย มันยุบตัวไหมถ้ามันยุบแสดงว่ามันใช้ได้แต่ถ้ามันไม่ยุบ อ่ะเอาเอาออกมาเอาออกมานี่เห็นไหมมันออกง่ายเข็มเอาเอาแป้งออกเอาเอาเข็มเอาแป้งโดออกมาอืม มือเข็มต้องชุบแป้งเยอะๆมันจะได้ไม่ติด อืมแล้วจากนั้นก็ทำการ เอาไม่เป็นไร ไล่ไล่ลมไล่กลิ่นยีสต์นี่ อืมถ้ามันติดมือก็มือแป้งชุบแป้งแล้วก็จิ้ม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 แต่ชะนีเอาจิ้มทั้งสี่นิ้วสิมันจะได้เร็วๆเออแล้วทีนี้ก็นี่ แล้วก็รวบงี้ โอ้โหแป้งนุ่มมากเลยนะ โอ้โหแป้งนุ่มมากเลยนะเนี่ยเอามือจับข้างนึง เออแล้วก็เอา เออเนี่ยยืดโอ้ติดแล้ว อ่ะแป้ง อ่ะต่อไปเราจะแบ่งแป้งแบ่งแป้งสามสิบกรัมลองดูสิอ่ะเขลองแบ่งแล้วตาช่างช่าง ใส่นี่อ่ะเอานี่ตัดแบบนี้อ่ะนี่นะ อ่ะอ่ะแบ่งแป้งสามสิบกรัม แล้วก็ชั่งเอาอ่ะประมาณนี้ดูสิเอาประมาณสามห้าสี่สิบเอาหั่นแป้ง อ่ะทำไวๆนะทำไวๆนะ อ่ะเข็มดูลังกาในวิทยาศาสตร์อันนี้มันสี่สี่เข็มจะเอาประมาณสามสิบห้า จะจะออกค่าออกไปเยอะไหม จะเออต้องกะเอาดูเออแล้วก็ อันนี้สามสิบสองอ่ะโอเคอ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะชุบแป้งทั้งสองมือเลยครับเอามือคลุกแป้งสองมือเลยครับ อ่ะทีนี้เข็มทำอย่างเมื่อกี้เนี่ยเข้ามาเข้ามา เข้ามารูปหน้าตึง อืมทำมือป้าตามป้าทำมืออย่างนี้ แล้วก็เอามือกดอย่างนี้เห็นไหม ก้อนมันเล็กแล้วก็ อ่ะลองหัดทำนะเนี่ยมันก็จะได้อย่างนี้เห็นไหมหรือเข็มจะใช้มือสองมือก็ได้นะอ่ะป้าทำให้ดูเราอยู่ในมืออย่างนี้ใช่ไหมเราทำกดนะต้องกดแป้งนะไม่กดแป้งเห็นไหมพอกดแป้งเป็นไงหน้าตึงถูกไหมก็เหมือนกับเรากดแป้งถูกไหมแล้วก็ทำการ ก็จะทำการม้วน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 เข้าไป แล้วเป็นไง อืมมันก็พอได้อะ มันเร็วๆรีบมันแฉะแล้วอะ เราจะเอาผ้าคลุม พักแป้งอีกประมาณยี่สิบถึงครึ่งชั่วโมงนะให้แป้งมันขึ้นแล้วจะทำการขึ้นรูปอีกอ่ะเพมมาผ้าคลุมโอเคเดี๋ยวเจอกันจ้า fifteen minutes later อ่ะเข็มเปิดดู ตรึงอ่ะแล้วนะ กดแบบนี้กดแบบนี้นะแล้วก็ยืดข้างหน้า แล้วก็ข้างหลังแต่เราไม่ได้แบบปืดไปนะต้องกดงี้แล้วก็ไปข้างหน้าแค่นี้แล้วไปนี้ข้างหลังอ่ะ ไม่ได้ไม่ใช่กดอย่างนี้กดตรงกลางมันจะยุบมันจะยุบหมดก็ต้องหัดแค่นี้ไปข้างหน้าอย่างเดียว แล้วก็นี่ ลืดข้างหลังอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยจะอ่ะข้างหน้า ไม่ไม่ใช่ต้องกิ้งไม้เข็มต้องกิ้งไม้ไม่ได้ยืดเออเห็นไหมอย่างเงี้ยกิ้งไม้เออถ้ามันมีอะไรติดที่ที่ไม้คางต้องออกนะมันจะติดกดอย่างเงี้ยแล้วก็คลึงไม้นะเราไม่ได้ยืดนะเห็นไหมป้าไม่ได้ยืดเห็นไหมเห็นไหม อ่ะอย่างนี้เสร็จปุ๊บ เอาด้านเรียบๆข้างล่างมาอ้าวเข็มไส้กรอกม้วน ม้วนเข้าหาตัวม้วนเข้าหาตัวแน่นๆนะเดี๋ยวมันจะเนี่ยกดเข้าหาตัวเนี่ย อ่ะเข้าหาตัว อ่าเข้าหาตัว แล้วก็เก็บตะเข็บ เก็บตะเข็บตรงนี้จึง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  อย่าให้ตะเข็บแตกแบบหนึ่งไหมเข็มทำแบบแบบหนึ่งนี้ นะขึ้นอย่างนี้นะ ยาวๆ นะนะ แล้วก็ตืด แล้วแต่ ก็พันไป นี่ก็อีกแบบหนึ่งก็จะเป็นคลื่นคลื่น นี่ แล้วก็เก็บเก็บไปเข็มจะแบบไหนแล้วแต่เข็ม อ่ะเข็มจะแบบไหน เอาเข็มจะทำทำแบบเก่าใช่ไหมงั้นเข็มก็ต้องเอายาวๆก็ต้องตั้งแบบนี้ แล้วก็เอานี้ไว้ตรงกลางนี้แล้วก็ ม้วนเออเราไม่เราไม่รีบแป้งเราคลึงแป้งให้ถอยหลังมาเออ อ่ะ อืม อ่ะ แสดงว่าแป้งไม่ได้ต้องเอาแป้งถูกไม้พาย อืม อืม เอาล่ะถ้านี่เราอ่ะ อ่ะเราก็เอาอ่ะพอแล้วมั้งอ่ะ ดูเข็มดูตรงนี้มันมีตะเข็บเห็นไหมมันไม่รีบ นี่ อ่า อ่า อ่ะล่ะอ่ะแล้วเข็มทำกันนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันอีกทีหนึ่งนะทำเมื่อทำเสร็จ เข็มก็ปั้นเรียบร้อยเข็มเอาผ้าคลุม ผ้าคลุมทิ้งไว้อีกยี่ประมาณสามสิบนาทีให้มันขึ้นฟูหนึ่งเท่า ทำไมรู้ไหมทำไมเข็มเราต้องเอาผ้าคลุมรู้ไหม เข็มไทยดิ เออ ถูกต้องแล้วครับ อ่ะ คุมดีๆ อ่ะ คุม เพราะถ้าเกิดสมมติว่าไม่คุมเนี่ย หน้าขนมปังมันจะแห้ง ความชื้นในตัวขนมปังมันออก เราเลยต้องคุมแป้ง ไอ้คุมผ้าเนาะ อ่ะ อีกสามสิบนาทีเจอกัน ไปเล่นเกมต่อครับ พักแป้งยี่สิบนาทีตริง เละไปหน่อยนะจ๊ะ อ่ะ ต่อไปเข็มก็ อันนี้ไข่ไข่แดง พอดีนมขี้เกียจแกะกล่องใช้นิดเดียว ป้าก็เลยเอาไข่แดงนี่แหละ ป้าย ตีตีตีแล้วก็ อ่ะ ทาทาทาเข็มทาขนมปัง ทาหน้าขนมปัง เบาๆ ทาเบาๆ เออ นั่นแหละ อ่ะ ทาทั่วๆ อ่ะ ทาทุกอันนะ อืม เอาเร็วๆเร็วๆเร็วเร็วๆไฟได้แล้ว เตาได้แล้ว hurry up hurry up ให้ไวให้ไว อ่า เข้าเตาอบเรียบร้อยนะคะ ที่อุณหภูมิไฟ หนึ่งร้อยเก้าสิบ องศาเซลเซียส อีกประมาณสักสิบนาทีเดี๋ยวเราก็มาดูแล้วก็เช็ค สุกหรือยังเนาะ เด็กๆห้ามถูกถาดเด็ดขาดเลยนะคะ ร้อนมากนะคะ นี่ แล้วเราก็เอาเนยที่มีในแปรงเนี้ย นี่ทาเข้าไป มันจะได้เงาเงาน่ากินน่ากินมีเนย หอมๆ อย่าเพิ่มมือไปจับถาดนะ ร้อนนะ บอกก่อนป้าบอกก่อน พอเราทาเสร็จปุ๊บ เดี๋ยวจะต้องแซะไปผึ่งเย็นในตะแกรงนะคะ อย่าอย่าให้มันเย็นในถาดนี้นะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเป็นไอน้ำที่ก้นแล้วมันจะแฉะขนมปังจะแฉะ อ่ะเข็มเป็นไงบ้างคะกิน
อร่อย
อร่อยใช่ไหมครับ เนื้อนี่ครับ เนื้อนี่ครับ อืม โอเค บ๊ายบาย ไปกินกันก่อนนะ สวัสดีครับ